เปิดภาพ นิ้งกุลสตรี หวนคืนหน้าจอในรอบ สิบแปด ปี ต้องพักรักษาตัวจากอาการป่วยโรคไขกระดูกบกพร่องมานานพักใหญ่ จนล่าสุดอาการดีขึ้นตามลำดับ ทำให้ล่าสุดอดีตนางเอกสาวยุค เก้าสิบ นิ้งกุลสตรี หรือที่เปลี่ยนชื่อในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่า นิ้ง ณิชยาณัฐ สิริพงษ์ปรีดา หวนคืนหน้าจอเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี โดยงานนี้ นิ้งกุลสตรี ก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมและได้ระบุข้อความว่า ถ่ายรายการ Club Friday Show รายการแรกในรอบ สิบแปด ปีเสาร์ที่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม หนึ่งพันสองร้อย นาที แฮชแท็ก ช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นกำลังใจให้นิ้งด้วยนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาชมอย่างมากมายว่าถึงป่วยแต่ก็ยังสวยไม่มีเปลี่ยน